ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการวัดตำแหน่งข้อมูลนะคะ แต่เราก็จะเปลี่ยนนะคะในข้อมูลแบบแจกแจงความถี่นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการหาแบบ เปอร์เซนไทล์ ควอไทล์และเดไซน์ในรูปแบบของแจกแจงความถี่ก็คือมาในรูปแบบตารางนะคะ อันดับแรกค่ะ เราต้องหาความถี่สะสมก่อน อันที่สองค่ะหาตำแหน่งนะคะ หาตำแหน่งโดยข้อมูลคือ คิว เค เค เอ็น หารด้วยสี่ เดไซน์ก็เป็น เค เอ็น หารด้วยสิบนะคะ พี เค เปอร์เซนไทล์ก็หารด้วย เค เอ็น หารด้วยหนึ่งร้อยนะคะ จากนั้นค่ะเราก็คำนวณค่ะ โดยการใช้สูตรนะคะ ก็แต่ละอย่างก็จะเหมือนกันนะคะ เปลี่ยนตรงที่ว่าแต่ละส่วนนะคะ ก็จะมีหารด้วยสี่ก็คือ ควอไทล์ เดไซน์ก็จะเป็นสิบและเปอร์เซนไทล์ก็คือหนึ่งร้อยค่ะ โดยที่ L นะคะ คือขอบล่างของชั้น ควอไทล์ เดไซน์ เปอร์เซนไทล์ค่ะ I ก็คือความกว้างของอันตรภาคชั้น ส่วน ซิกมา เอฟ แอล ก็คือความถี่สะสมของชั้นต่ำกว่าของชั้น ควอไทล์ เดไซน์ที่เปอร์เซนไทล์อยู่นะคะ ก็คือชั้นต่ำก็คือชั้นก่อนหน้านี้นะคะ ส่วน F มี F มีก็คือความถี่ของชั้น ควอไทล์ เดไซน์และเปอร์เซนไทล์นะคะ ค่ะ สิ่งแรกนะคะ จงหาเดไซน์ที่สี่นะคะ จากตารางความถี่ต่อไปนี้ค่ะ อันดับแรกเราไปหาความถี่กันก่อน ความถี่สะสมนะคะ ก็จะเป็น ห้า เป็น สิบหก เป็น สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด บวกกับ สิบแปด นะคะ ก็จะเป็น สี่สิบเก้า นะคะ สี่สิบเก้า บวกกับ สิบสอง นะคะ ก็จะเป็นหกสิบเอ็ด นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ แล้วก็บวกอีกเก้าก็จะเป็น แปดสิบ ค่ะ เราก็จะเท่ากันพอดีตรงนี้นะคะ ค่ะ พอเรารู้แล้วนะคะ เราก็ดำเนินการหาตำแหน่งก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ เขาให้หาให้หาเดไซน์ที่สี่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเดไซน์ที่สี่นะคะ หาเดไซน์ที่สี่ หาเดไซน์ที่สี่ เพราะฉะนั้นการหาตำแหน่งก็จะเป็น สี่ คูณด้วย แปดสิบ และหารด้วย หารด้วย สิบ ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น แปดสิบ คูณ คูณ สี่ ก็เท่ากับ สามร้อยยี่สิบ สามร้อยยี่สิบ หารด้วย สิบ ค่ะ หารด้วย สิบ นะคะ เราก็จะได้อยู่ที่ สามสิบสอง ค่ะ เราก็หันกลับไปดูที่ตารางนะคะว่าความถี่สะสมเนี่ยในชั้นไหนที่เราจะใช้ในการหาหาข้อมูลนะคะ หาข้อมูลนะคะ เพราะฉะนั้นชั้นที่เราใช้ในการหานะคะก็คือชั้นที่ ยี่สิบหก จนถึง สามสิบ ค่ะ เพราะว่าความถี่สะสมมันอยู่ในชั้นนี้นะคะ เราก็จะได้แล้วก็คือชั้นที่ ยี่สิบหก จนถึง สามสิบ นะคะ ที่เราใช้เราก็ดำเนินตามสูตรได้เลยค่ะ สูตรของเราก็จะเป็น decile ใช่ไหมคะ ก็คือ ดี เค เท่ากับ L บวกกับ I คูณกับ K N หารด้วย สิบ นะคะ ลบด้วย ซิกมา ซิกมา เอฟ แอล นะคะ แล้วก็ F มี ตัวนี้ค่ะ ขอบล่างนะคะก็คือ ยี่สิบหก ลบด้วย ศูนย์จุดห้า อ่า ยี่สิบหก ลบด้วย ศูนย์จุดห้า นะคะ ยี่สิบหก ลบ ศูนย์จุดห้า ก็จะได้อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดห้า บวกกับความกว้างอันตรภาคชั้นค่ะ เราก็ใช้ สามสิบ นะคะ ลบกับ ยี่สิบหก ค่ะ ก็ได้ สี่ ใช่ไหมคะ และบวกเข้าไปอีก หนึ่ง ค่ะ ก็จะเป็น ห้า นะคะ อ่ะ อันนี้ตรงนี้ค่ะ เราไม่ต้องหาแล้ว เพราะเราหาแล้วจากตรงนี้ก็คือเลขอะไรคะ ก็คือ สามสิบสอง นั่นเอง อ่ะ ลบกับ อ่า ซิกมา เอฟ แอล ซิกมา เอฟ แอล ก็คือ ก็คือความถี่สะสมของชั้นก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ ในเมื่อชั้นก่อนหน้านี้มันก็คืออะไรคะ ก็คือ สามสิบเอ็ด นั่นเองนะคะ แล้วก็หาด้วย F มีก็คือเราก็ดูความถี่ของชั้นที่เราจะต้องการหาก็คือ สิบแปด นะคะ เราก็ดำเนินการหาคำตอบในข้างในก่อนนะคะ ตัวนี้เราจะได้เป็น หนึ่ง ส่วน สิบแปด ใช่ไหมคะ หนึ่ง หารด้วย สิบแปด นะคะ เราก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หก ค่ะ เพราะตำแหน่งที่ สาม คือเลข ห้า แล้วก็ปัดเลยนะคะ แล้วก็ใช้ ศูนย์ จุดตัวนี้นะคะ คูณกับเลข ห้า นะคะ ศูนย์จุดศูนย์หก นะคะ คูณกับเลข ห้า นะคะ ก็จะได้อยู่ที่ เอ่อ ยี่สิบห้าจุดห้า ค่ะ บวกกับ ศูนย์จุดสาม ค่ะ ยี่สิบห้าจุดห้า บวกกับ ศูนย์จุดสาม เราก็จะได้ค่ามาแล้วค่ะ ก็คือ ยี่สิบห้าจุดแปด นั่นเอง อันนี้คือตำแหน่งในเดซาที่ สี่ นะคะ ค่ะมาดูข้อที่สองนะคะ หาเปอร์เซนไทล์ที่ หกสิบเจ็ด ค่ะ เราก็ดำเนินการหาความถี่สะสมก่อนนะคะ ก็จะเป็น สิบ เป็น ยี่สิบหก นะคะ ยี่สิบหก บวกกับ สามสิบสอง นะคะ ก็จะได้ที่ ห้าสิบแปด ห้าสิบแปด บวกกับ สามสิบ นะคะ ก็จะได้เป็น แปดสิบแปด บวกกับ สิบสอง ค่ะ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อย พอดีนะคะ เราก็ดำเนินการหานะคะ การหา ชั้นคอไทล์ที่เราต้องการอยากจะทราบนะคะ เราก็ดำเนินการหาได้เลย เราก็หาที่ตำแหน่งก่อน เพราะว่าตำแหน่งของเราคือเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ หกสิบเจ็ด ใช่ไหมคะ เราก็หาก่อนเลยนะคะว่าคืออะไร วิธีทำนะคะ เราก็หา เปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ หกสิบเจ็ด นะคะ เปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ หกสิบเจ็ด ก็จะได้เป็น หกสิบเจ็ด นะคะ คูณกับ n ก็คือ หนึ่งร้อย หารด้วย หนึ่งร้อย เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นจะได้เป็น หกพันเจ็ดร้อย ค่ะ หารด้วย หนึ่งร้อย เราก็ตัดศูนย์ออก เพราะฉะนั้นก็จะเป็น หกสิบเจ็ด เราก็หันกลับไปดูว่า หกสิบเจ็ด เนี่ยอยู่ในชั้น อันตรภาคชั้นไหนนะคะ หกสิบเจ็ด ก็จะอยู่ในอันตรภาคชั้นของ หกสิบ ถึง เจ็ดสิบเก้า ค่ะ ซึ่งอยู่ในที่ หกสิบเจ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ดำเนินการ หาได้เลยนะคะ เปอร์เซ็นต์ก็จะเป็น พี เค L บวกกับ I นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น เค เอ็น หารด้วย หนึ่งร้อย ลบด้วย F ใหญ่ นะคะ เอฟ แอล ตัวนี้นะคะ แล้วก็หารด้วย F F มี แล้วก็ปิด นะคะ L ก็คือใช้ หกสิบ ค่ะ หกสิบ ลบด้วย ศูนย์จุดห้า ก็คือขอบล่างนะคะ หกสิบ ลบ ศูนย์จุดห้า นะคะ ก็จะอยู่ที่ ห้าสิบ เก้าจุดห้า บวกกับ I I ก็คือความกว้างนะคะ ก็ใช้ เจ็ดสิบเก้า ค่ะ ลบ หกสิบ นะคะ ก็จะอยู่ที่ สิบเก้า แล้วบวกเข้าไปอีกหนึ่งก็จะเป็น ยี่สิบ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น หกสิบเจ็ด อ่ะ ชั้นก่อนหน้านี้นะคะ ชั้นก่อนหน้านี้ก็จะเป็น ห้าสิบแปด นะคะ หารด้วย ความถี่ของชั้นนะคะ คือ สามสิบ นั่นเอง อ่ะ เราก็ไปหาคำตอบค่ะ ในวงเล็บก่อนนะคะ ในวงเล็บ หกสิบเจ็ด นะคะ ลบกับ ห้าสิบแปด นะคะ ก็จะอยู่ที่ เก้า หารด้วย สามสิบ นะคะ หารด้วย สามสิบ ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุด ศูนย์จุดสาม นะคะ แล้วนำไปคูณกับ ยี่สิบ ค่ะ ศูนย์จุดสาม คูณกับ ยี่สิบ นะคะ ก็จะได้เป็น ห้าสิบเก้าจุดห้า นะคะ บวกกับ หก ค่ะ บวกกับ ห้าสิบเก้าจุดห้า นะคะ ก็จะอยู่ที่ หกสิบห้าจุดห้า ค่ะ เราก็ได้คำตอบของเปอร์เซ็นต์ไทที่ หกสิบเจ็ด ค่ะ คือ หกสิบห้าจุดห้า ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วิธีการหา quartile decile percentile ในรูปแบบเป็นแบบตารางใช่ไหมคะ มันก็จะมีขั้นตอนวิธีการหาของมันนะคะ ถ้านักเรียนจะได้ความรู้เพิ่มเติม นักเรียนก็สามารถดูได้ที่หนังสือเรียนคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ ของมัธยมศึกษาปีที่ หก เล่มที่ สอง นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอนักเรียนมีความสุขกับการเรียนออนไลน์ ดูแลรักษาสุขภาพ และพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ